นึกว่า30อ่ะ <laughs> นึกว่าเรื่อง 30หน้าแก่เด็กๆอะตอนนี้มันก็เลยเหมือนเท่าเดิมเหมือนเดิม
หน้าแก่แต่ไม่แก่แดดนะครับอย่าเข้าใจผิดนะ แต่ตอนนี้มันฟรีซไว้นะมันแช่ไว้แล้ว
มันฟรีซไว้แล้ว แช่ไว้แล้ว
ขออย่าให้หน้าแก่
ค่ะ
ซึ่งหน้าของคุณนี่อายุ
หน้าแก่แต่เด็กโอเคอย่ามาแก่
อยู่วงการมาหลายปีแล้วขึ้นมีขึ้นมีลงช่วงที่หนักที่สุดในชีวิตเท่าที่ผ่านมาบอกได้ไหมครับในช่วงไหน
นัทไม่ได้มองเรื่องงานนะนัทไม่ได้มองงานว่าเป็นความสำเร็จหรือไม่ความสำเร็จ
ครับ
เพราะนัทมองว่านัทมาเรื่อยๆของนัทมาตลอดเลย20 ปีของนัทเนี่ยนัทก็มาแบบ ก็ช่วงมีผลงานก็มีไม่มีก็เฉยๆก็ไม่ได้แบบว่าหายไปเลยจนแบบว่าไม่มีใครรู้จักแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือจะอยู่แบบเรื่อยๆแบบเรียบๆร้อยๆของนัทไปนะคะไม่หวือหวาไม่โลดโผนเท่าไหร่
กลัวไหมครับถ้าวันหนึ่งไม่มีคนรู้จักเรา
เฉยๆ ไม่ค่ะไม่กลัวเลยเพราะว่าจริงๆแล้ว นัทว่า มันไม่ได้อยู่ที่คนรู้จักหรือไม่ที่ไม่รู้จักนะมันอยู่ที่ว่านัทพอใจกับสิ่งที่นัทมีหรือเปล่านัทพอใจกับงานทุกชิ้นที่นัททำอ่ะแล้วนัทมีความภาคภูมิใจกับมันว่าเราได้ทำในสิ่งที่คนอื่นไม่ได้ทำตั้งเยอะแยะได้เล่น musical ได้เล่นคอนเสิร์ตกับพี่เบิร์ดได้ทำอะไรตั้งเยอะแยะมากมายแล้วก็มีความสุขกับมันแล้วก็ไม่ได้มองว่า มันมีขึ้นมีลงอยู่แล้วอย่างที่บอกก็เลยเฉยๆ
ครับ
มีก็ได้ไม่มีก็ได้แต่ว่านัทสนใจกับปัจจุบันนัทมากกว่าว่าตอนนี้นัทกำลังเล่น musical แม่นาคพระโขนงก็ทำให้ดีแล้วก็ว่ากันใหม่ในเรื่องวันต่อไปเรื่องใหม่ว่ากันใหม่
ครับ มีประเด็นที่คนทุกคนเห็นผมมานั่งคุยกับนัทคงอยากให้ผมถามใจจะขาดก็คงเป็นเรื่องอดีตแฟนเก่าของคุณช่วงที่เขาเจอศึกหนักเนี่ย คุณได้มีโอกาสให้กำลังใจเขาบ้างไหม
มีค่ะให้กำลังใจค่ะเพราะว่าอย่างที่นัทบอกนะพอเราเริ่มนัทเริ่มมาจากความเป็นเพื่อน
ครับ
แล้วหลังจากนั้นมันก็พัฒนามา จนมามีชีวิตคู่แล้วก็ได้จบชีวิตคู่ลงแล้วนัทก็กลับมาเป็นเพื่อนใหม่เหมือนเดิมแต่เป็นเพื่อนที่เป็นเพื่อนจริงๆเป็นมิตรภาพที่ดี
ครับ
คือนัทแยกแยะแล้วนัทไม่ได้เอามารวมกันเรื่องเก่าเรื่องใหม่นัทเริ่มต้นในสิ่งที่ดีก็อยากจะให้กำลังใจเขาแล้วก็คิดว่าคนถ้าเป็นเพื่อนกันจริงๆมันต้องไม่ทอดทิ้งกัน แต่ว่าเราก็จะมีระยะห่างของเรา
ครับ
ในสิ่งที่สมควรที่ จะพูดที่จะทำ
พูดในฐานะเพื่อนไม่ใช่ในฐานะค่นรู้ใจถูกไหม
ใช ไม่ค่ะไม่
ภาษาจะต่างกัน
ถูกต้องค่ะก็จะคุยแบบว่าคือนั้นเป็นนั้นว่าคนล้มเราไม่ควรข้ามในลักษณะว่าถ้าเกิดคนมีปัญหาเนี่ยไม่ว่าจะเรื่องจริงหรือว่าจะไปฆ่าคนตายหรือไปทำอะไรก็ตาม
ครับ
เขาก็ยังเป็นเพื่อนเรา
ครับ
เรามองว่าตรงนี้มันเป็นเรื่องที่แบบมันละเอียดอ่อนมันไม่จำเป็นที่จะต้องแบบว่าหนีหายไม่ต้องพบไม่ต้องเจอกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ในเมื่อเราเลือกที่เราจะเป็นเพื่อนกับเขาเราก็ต้องทำหน้าที่เพื่อนให้ดีที่สุด
ครับ แล้วเวลาเราเห็นข่าวคราวที่มันรุนแรงเนี่ยบางทีตกใจบ้างไหม
ก็ตกใจค่ะแล้วก็รอเวลาที่เขาพร้อมที่จะคุย
ครับ
นะคะเพราะเมื่อเขาพร้อมที่จะคุยเราก็คุยในสิ่งที่เราพอจะพูดได้หรือเราจะ
ครับ
ให้ข้อคิดหรือว่าเป็นกำลังใจหรือว่าเป็นให้เขาระบายอะไรออกมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะบางครั้งพอเรามันกดดันอะไรมากๆมัน รายล้อมไปด้วยสิ่งที่ ร้ายๆอ่ะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีพูดคุยกันบ้าง
มันอัตโนมัติไหมครับนัทหมายถึงว่ามีเหตุการณ์ข่าวปุ๊บเนี่ยสายโทรศัพท์จะเข้ามาทันทีหาคุณเป็นคนนะ
เขาบางเรื่องเขาก็บอกว่านี่คือคนแรกที่เขาโทรมา
เราตั้งสติยังไงที่จะให้คำปรึกษาเขา ในเมื่อมันเป็นเรื่องที่มันใหญ่ขนาดนั้นต้องตั้งตัวต้องไปคิดนานไหมกว่าจะได้คำตอบ
ไม่ค่ะ
ให้ทางออกเขา
ไม่ค่ะก็พูดตามหลักความเป็นจริงเขารู้สึกยังไงก็ บอกแต่ว่าเราไปเปลี่ยนแปลงความคิดอะไรไม่ได้เราก็ต้องพูดเป็นกลางเราก็ต้องยึดความเป็นจริงว่าความเป็นจริงมันควรจะอะไร เรา บางครั้งเราจะไปหลอกลวงกันมันก็ทำให้ไม่เจอความจริงสักทีค่ะก็แต่ว่าอะไรที่ควรจะเบาเราก็ซอฟแต่อันไหนที่ควรจะหนักเราก็หนักมันก็ต้องตั้งใจที่จะฟังเขา แล้วก็คุยกันแบบ เพื่อนแบบให้กำลังใจกันมากกว่า
ในฐานะที่คุณเป็นเพื่อนเขา เคยเป็นคนที่รู้ใจเขามากที่สุดเคยเป็นภรรยาเขา คนที่ชื่อเต๋าสมชายเข็มกลัดเนี่ย เขามีความดีอะไรในตัวเขาที่ทำให้คุณ รู้สึกว่าคนคนนี้นั้นเป็นเพื่อนที่ดีสำหรับคุณ
ก็ คือเขาก็เป็นคนที่ พื้นฐานจิตใจเป็นคนดีนะคะ แล้วก็นัดมองเห็นในหลายๆมุมของเขาความมีน้ำใจ เขาเป็นคนที่ กตัญญูคือใครที่ดีกับเขาเขาจะดีใจหายเลยอ่ะเขาไม่เคยลืมความดีของคน
ครับ
นะคะแล้วก็ เป็นคนที่อาจจะมีมุมมองอะไรที่แบบอาจจะไม่เหมือนคนอื่นเท่าไหร่นักอันนี้ก็เป็นเรื่องนิสัยส่วนตัว
ก็หวังว่าเขาจะชื่นใจนะครับถ้าเขาได้ยินข้อความจากเพื่อนคนหนึ่งที่เขาสนิทมากทีเดียว นี่เป็น งานที่คุณรอคอยมานานมากแล้วนะครับผมเชื่อโดยเฉพาะกับบทนี้และเรื่องนี้ยิ่งใหญ่มาก
ค่ะ
แม่นาค The Musical โดยถกลเกียรติวีรวรรณเนี่ยคุณมีอะไรจะบอกกับคุณผู้ชมที่ชมอยู่ไหมครับตอนนี้เกี่ยวกับเรื่องนี้
ค่ะอยากจะบอกนะคะว่าเรื่องนี้นะคะครบรสจริงๆแล้วก็เชื่อได้ว่าความรักนี่มันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่นะคะอยากจะให้มามองความรักของคนสองคนที่เขามีให้กันแล้วก็รวมถึงความสนุกความเฮฮานะคะของนักแสดงท่านอื่นๆด้วยนะคะมีทั้งความน่ากลัวความรักความสุขความเศร้าและความประทับใจ อยากจะให้ชมกันค่ะ
ในละครเรื่องแม่นาคเนี่ยแน่นอนมีเพลงเยอะมากหลายเพลงด้วยกันเป็นไปได้ไหมครับวันนี้ถ้าเกิดว่าผมจะสกัดทุกอย่างไม่ต้องมีวง ไม่ต้องมี backing track ไม่ต้องมีอะไรทั้งสิ้นแต่ว่าผมเชื่อว่าคุณผู้ชมทั้งประเทศที่ติดตามชมอยู่นะตอนนี้ในช่วงสงกรานต์เนี่ย คงอยากจะได้เป็นของขวัญ ปีใหม่ไทย นะฮะ
ค่ะ
สักฮุกหรือสักท่อนหนึ่งดีกว่าจากเพลงไหนก็ได้ในเรื่อง
ก็เป็นเพลงโซโล่แม่นาคแล้วกันนะคะคือเป็นเพลงที่แม่นาคเนี่ย โดนเขาเรียกว่าตายแล้วนั่นแหละแล้วก็รอพ่อมากที่จะกลับมาหา
ครับ เพลงนี้ชื่อว่า
ฉันรอคอยเธอค่ะ
เชิญครับ
จะปล่อยให้ฉันเจ็บถึงเมื่อ เธอจะหวนมา ฉันยังยึดมั่นสัญญาว่าเธอจะมา เคียงข้างกันต่อให้จะต้องเจ็บหรือตายจากไม่อาจพรากกัน ฉันจะขออยู่เฝ้ารอไม่ยอมเปลี่ยนผัน เนิ่นนานเท่าไร ไม่ว่าวันไหนหากได้พบกันเหมือนดังสัญญา เธอจะต้องอยู่ทดแทนทุกราตรีการที่หายไปและ
ผมมั่นใจครับคุณผู้ชม ว่าบทนางนาคที่ว่านี้ จะเป็นบทที่ Nat myria จะภูมิใจที่สุดในชีวิตของเธอ และขอสารภาพอีกนิดหนึ่งเลยครับว่า ผมรอไม่ไหวแล้วเลยครับ ที่จะได้มีโอกาสชมละครเวทีที่ผมเชื่อนะฮะว่าน่าจะเป็นละครเวทีที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เท่าที่ถกลเกียรติวีรวรรณเคยทำ